หุ้น ที่ตอนนี้เหมือนกำลังสะสมพลังแล้วรอระเบิดนะคะ มันพอพอมีวิธีการดูไหมคะว่าหุ้นตัวนี้กำลังสะสมพลังอยู่นะ มีไหมคะ
มีครับ
ยังไงอะดูยังไงคะ
มีครับ อันหนึ่งที่พิสูจน์ ได้เลยนะฮะชัดเจนมากก็คือ อาร์ เอส อาร์ เอส Unplug นะฮะ
<laughs>
อาร์ เอส เนี่ย ชัดมากชัดมากอ่ะเราลองลองไปดูภาพ
ค่ะ
อาร์ เอส นะฮะ อาร์เอส
ค่ะ
นะครับ เนี่ย
ยังไงคะยังไง
อาร์เอส นะครับ เห็นไหม ดูกราฟ อาร์ เอส ครับ
ค่ะ
คือก่อนที่มันจะขึ้นมาเมื่อวันจันทร์อังคารที่ผ่านมาเนี่ยเอาสองอาทิตย์ก่อนหน้าเนี่ยโหจริงๆแล้วเป็นเดือนเลยนะ เห็นไหมมันพักตัวนิ่งๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเอาเอาในช่วงเวลาสองอาทิตย์นะเห็นเห็นรูปแบบพักตัวนี้นะครับ ปรากฏว่า ปรากฏว่าเดี๋ยวขอเวลาเปิดครับ ในสองอาทิตย์ที่ อาร์ เอส นิ่งๆเนี่ย นะครับ นี่เลย วงเงินบล็อกอ่ะ มันมีการทะยานขึ้นมาจากแถวๆประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ครับ แต่แถว หนึ่งพันสามร้อย มาเป็นประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ครับวงเงินบล็อกเพิ่มขึ้นมากว่าสี่ร้อยหกสิบกว่าล้านทั้งๆที่หุ้นนิ่งๆเห็นป่ะถ้าเกิดคุณอยากจะสื่อสารกับชาวบ้านหรือสื่อสารกับประชาชนทั้งโลกว่าการสะสมกำลังคืออะไรต้องเป็นรูปแบบนี้
ว้าว ค่ะ อืม
มันมีการสะสม margin ขอ margin เพิ่มมากขึ้นข้อที่หนึ่งนะ margin เพิ่มมากขึ้นวงเงินบล็อกเทรดเพิ่มมากขึ้นเจ้าของหุ้นซื้อ
ค่ะ
มาเรื่อยๆมีการรายงานคุณอาจจะไปใช้โปรแกรมของ Stock Radar อะไรก็ได้ดูนะว่าเออผู้บริหารมีการซื้อหุ้นนะครับ เออวงเงินบล็อกปรับเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ margin มีการขอเพิ่มมากขึ้นคอยเช็คอะไรพวกนี้แล้วราคาหุ้นมันนิ่งๆอย่างเงี้ยมันก็คือรอวันระเบิดไง
อืม
ต้องเป็นแบบนี้ครับนี่คือการอธิบายของภาพของคำว่าการรอระเบิด
ค่ะนะคะ
คือมันมีการพฤติกรรมการแอบสะสมหุ้นนะฮะ นะครับไม่ว่าจะเป็นจากรายย่อยจากเป็นเจ้าของหรือแม้กระทั่งเจ้ามือถ้าเราจับจังหวะสามเจ้านี้ได้สาม สามปาร์ตี้นี้ได้แล้วราคาหุ้นมันยังไม่ไปนี่คือการสะสมกำลังรอระเบิดนะครับ
วิธีการดูหุ้นที่ขึ้นมาลากลากขึ้นมานะคะว่าอันเนี้ยขึ้นเพื่อไปต่อหรือว่าขึ้นเพื่อ
ครับ
ที่จะไปละ
โหยากคุณเรื่องนี้มัน เรื่องนี้มันต้องใช้ Elliott Wave อะนะครับแล้วก็ดูให้ออกว่าว่ามันเป็น wave สามขยายหรือเป็น wave ห้าขยายถ้าเกิดมันเป็น wave ห้าขยายแล้วมันเป็นสุดทางแล้ว ก็ต้องระวังการถูกเทครับ คือคือมันเรื่องนี้ยากมากจริงว่าไปต่อหรือสุดพอแค่นี้เพราะว่า อารมณ์ความโลภของคนภายใต้ยุคที่มันเรียกได้ว่า liquidity driven ก็คือสภาพคล่องมันล้นจริงๆอ่ะ
ค่ะ
คุณเอาเรือไปขวางอ่ะคุณก็เตรียมโดนผ่ากลางอ่ะนะครับมันมันพูดยากครับมันเป็นเรื่องของความระมัดระวังมากกว่าคือถ้าเราเห็นว่าหุ้นมันขึ้นมาเยอะๆเราอย่าเพิ่งไป contrarian อย่าเพิ่งไปบอกว่ามันจะลง แต่เราแค่อยากเข้าไปซื้อ หรืออย่าไปเพิ่ม weight มันมากขึ้นก็พอแล้ว
อืม
ไม่ต้องไปถึงขนาดไปว่าไปทำนายว่ามันจะลงหรอกเพราะมันไม่มีใครรู้คนที่รู้ก็คือเจ้า
ค่ะ
ถ้าเราไม่ใช่เจ้าเราไม่ต้องไปทำนายครับเราแค่ระมัดระวังตัวเราเองครับอย่าหลงเข้าไปอยู่ในเกมเกมมันง่ายมากเลยนะ
ยังไงคะ
คือเรื่องของเกมหุ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการต่อความรวย ใช่ไหมครับเราแค่ก่อนที่เราจะเข้าไปซื้ออะไรเราแค่นึกในใจว่าเฮ้ยฉันกำลังเอาเงินของเราเนี่ยไปต่อให้กับความรวยของใครหรือเปล่า
อืม
นะถ้าเกิดเขารวยอยู่แล้วแล้วเรายังทะลึ่งเอาเงินของเราซึ่งแทนที่จะเอาไปกินข้าวนะฮะเอาไปต่อความรวยให้กับเขาแล้วโดนเขาเช็คบิลอ่ะมันเป็นเรื่องที่น่าเจ็บใจนะเราก็แค่ต้องระวัง อะไรแบบนั้นนะครับนะครับ
ค่ะ